ไง สวัสดีค่ะ โอ้ยหน้าแม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย เมื่อคืนบีบสิวแม่ไม่น่าเลย เฮ้ยสิวมันอยู่ลึกมากมันไม่ออกอยู่ดี วันนี้เรามากันที่ โอ้ร้องไห้แล้ว วันนี้เรามากันที่ตลาดญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวจะสลับกล้องให้ดู วันนี้เรามากันที่ตลาดญี่ปุ่นนะคะ มิตซูว่า มิตซูวะ ไม่รู้ว่าเห็นป้ายหรือเปล่า แต่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูดีกว่านี้ ตอนนี้ Daddy ไป shopping อยู่นะ ก็ เอ่อ อุ้ย Daddy กำลังเดินมาพอดีเลยอะ Hi Daddy <laughs> เธอก็ชอบกินครัวซองมากเลย
Myself. I check myself out, huh?
You checked yourself out.
<laughs> Just like every day.
That's the kind of bread that tastes like croissant. <gasps> Pearl, where's your croissant? Oh, right here. Pearl, I didn't look at you for five seconds and you already.
I know.
ตอนเช้าก็คนก็จะไม่เยอะนะคะ คนก็จะไม่เยอะมาก แต่ถ้าเรามาสายกว่านี้คนก็จะเยอะ นี่ที่จอดรถก็โล่ง ค่อนข้างจะโล่งไปเลยนะ ไหนพระเพอล่ะพระเพอล่ะคะ เพอรออยู่ในรถกับแม่เพอว้ายว้ายว้ายระวัง ตกนะคะ
I didn't get any miso. Should I get it?
It's okay.
Are you sure?
Yeah, because we still have the the powder ones, right? Okay. นี่คือตลาดญี่ปุ่นนะ มันก็จะอยู่ในพลาซ่าที่มีแบบร้านร้านอย่างอื่นด้วย มีมีห้างมีห้างสรรพสินค้าอยู่ตรงตรงนี้ห้างอยู่ตรงนี้ ห้างเมซี่นะคะ แล้วก็มันก็จะมีร้านอาหาร มีบาร์ มีอะไรอย่างนี้ เธอไม่ชอบนั่งในรถ ไม่ชอบโดนรัดในเข็มขัด นี่เห็นไหมคะ เราตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ในพลาซ่านี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ใหญ่ๆ ที่นี่ก็สะอาดเลยนะ นี่เห็นไหมตลาดมิตซูวะนะคะที่ Daddy เพิ่งไปซื้อของมา ก็มันก็จะมีมีโอเนวี่มีร้านอาหารนะคะซีฟู้ดบุฟเฟ่ นี่นะคะ ร้านอาหารถ้าไม่มีโควิด เราก็คงมานั่งชิลๆกันรับแสงแดดแล้ว ก็ จะกลับบ้านกันแล้วนะ ถนนโล่งมากเลย Is it because of it's Sunday?
Sunday, yeah, it's pretty light. I mean, the the grocery had more people than normal.
มีฟิตเนสอยู่ตรงนั้นนะ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะปิดอยู่ The fitness, all the fitnesses are closed now.
Yeah, they must be really hurting, huh?
Yeah. แล้วก็อันนี้จะเป็นตึกอ้ายกระจกเราดูไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นตึก ตึกที่ทำการของเอ่อทหารเรืออย่างหนึ่งนะคะ นี่นะคะทางกลับบ้าน ทางกลับบ้านนะคะ
Maybe the news is reporting that the curve is actually finally going down, though, in in California.
Oh, of COVID cases?
Yeah, yeah.
That's good.
Actually, finally going down.
Finally. How about after today? Because today is Super Bowl.
Super Bowl. Yeah, I don't think people should be getting together. You know, the dum dums are gonna do it.
ใช่ โอเค เดี๋ยวแม่ให้กินอีกเนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่ ในการ shopping แต่ละครั้ง ก็จะประมาณ นี่ไม่ได้เยอะมาก ก็เจ็ดสิบหกเหรียญนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกัน ส่วนใหญ่จะเป็นของไร้สาระแหละ ไม่ได้ของที่เอามา เต้าหู้ เหรียญแปดสิบเก้า กิมจิ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า แต่ก็ใหญ่เหมือนกันนะกิมจิ ขวดเท่านี้นะคะ อืม แล้วก็อาหารที่เราซื้อมาก็จะมี อันนี้เก้าเหรียญเก้าเก้า อันนี้หกเหรียญเก้าเก้า หกเหรียญเก้าเก้า แล้วก็ชิราชิอีกอันเก้าเหรียญเก้าเก้า แล้วก็จะมีน้ำซีซีเลมอนห้าเหรียญยี่สิบเก้านี่ขนมปังนี่สิบเหรียญ เต้าหู้ก็จะเป็นแบบนี้ เต้าหู้หนึ่งแพ็คสองแพ็คแล้วก็ซื้อมาสองแพ็ค แล้วก็อันนี้ milk tea สองกล่องสองกระป๋องกระป๋องเล็กๆแค่นี้เอง ได้มาแค่นี้ในการ shopping ครั้งนี้หมดเงินไปมากมาย แล้วก็จะมีขนมต่างๆนะคะ ขนมญี่ปุ่นที่เราซื้อมา ขนมอันนี้ ขนมอันนี้ ขนมนี่ บิสกิต ช็อกโกแลตอีกสองกล่อง ก็ทั้งหมดก็ปุ๊บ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 รวมภาษีแล้วก็ เจ็ดสิบหก สี่สิบสอง ซึ่งถามเราเราก็คิดว่าแพง <laughs> แล้วมันยังไม่ได้เลยเลยอ่ะแทบจะไม่ได้อะไรเลย แต่มันจะแพงอีตัวนี้แหละ smiski นี่แหละ ตุ๊กตา smiski อ่า นี่คือสิ่งที่ daddy เขาจะซื้อทุกครั้งเลยนะคะ ที่ไปตลาดญี่ปุ่นนะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นของเล่นแบบของเล่นของสะสมอ่ะ ที่อันนี้เราฉีดแอลกอฮอล์แล้วนะ มันถึงเป็นน้ำๆแบบนี้ มันจะเป็นของเล่นของสะสมที่เราจะไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร แต่ว่าแต่ละซีรีส์เนี่ยมันก็จะมีหกตัว คราวที่แล้วเราได้ตัวนี้ นี่ ตัวที่อ่านหนังสือนี้นะคะ ตัวนี้ตัวที่อ่านหนังสือ แต่ว่าเพอขว้างลงพื้นนะแตกไปแล้ว อย่างตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่ง อันนี้มันจะมาจากโยคะซีรีส์นะคะ เห็นไหมมีลูกจับขาแม่อยู่อะไรประมาณนี้ มันน่ารักมากๆเลยนะ แต่พอมาดูบิล มาดูบิล เรามารู้ตอนหลังเนี่ยเพิ่งมาดูบิล เป็นครั้งแรก ว่ามันแปดเหรียญเก้าสิบเก้าเลยนะ เพราะฉะนั้นเราบอกสามีเราว่าไม่ต้องซื้อมาอีกแล้วนะ ถึงแม้ว่ามันจะน่ารักแค่ไหน เพราะว่ามันเปลืองเงินเปลืองทองมากเลยเนี่ย แต่เท่าที่ผ่านๆมาเราก็ยังไม่ได้ตัวที่ซ้ำเลยนะคะ เวลาเราวางเรียงๆๆกันไว้ มันจะน่ารักแค่ไหน ตอนกลางคืนที่เราปิดไฟใช่ไหม แต่ว่ามันโคตรจะเปลืองเงินเลย คิดเป็นเงินไทยก็เกือบสามร้อยอ่ะ ตุ๊กตาเนี่ยตัวละสามร้อยโอเคไหมทุกคน ตัวละสามร้อยยังไม่บวกภาษีเลยนะ นี่ซีรีส์ต่างๆมันก็จะมีต่อไปนี้นะคะ มันจะมีแบบนี้นะ ต่อไปก็คือซีรีส์ แล้วก็มีอันนี้คือ แล้วก็มีบาร์เราเราได้ตัวนี้มาอยู่ในห้องน้ำได้ตัวนี้ แล้วก็ toilet toilet เราก็ได้ตัวนี้มาที่ปิดปิดจมูกเหม็น <laughs> ได้มาสามตัวเลย จะเปิดแล้วนะ Which one do I think it is?
Yeah, which one of these do you think it is?
Uh,
Psychic powers.
okay, I think think it's this one.
I think it's this one.
The lying down one? I think it's the other one.
Yeah.
I can't tell what's going on. Okay, let's open it.
Okay. Do your trick. It's clean.
Do my trick.
It's clean.
Oh, sure.
ไมกี้จะต้องเลียก่อนทุกครั้ง
Okay. <laughs> I don't know. It's not working. I didn't get anything, but I think it's I think it's this book guy again.
Okay, but maybe you're. Oh no. Okay.
Oh. <gasps> Oh, it's a secret one, baby. Oh no, it's the first one.
Oh, the first one.
Oh, the first one.
Oh, I was close.
<laughs>
<laughs> It was like
Kind
almost the same
of. <laughs>
<laughs> อันนี้ก็น่ารักดีนะ This one is cute too.
I like that one. It's super cute too, yeah.
This is super cute. This one reminds me of Pearl.
<laughs> Her proportions right now.
She she kind of, yeah, is her proportion. Like sit and be round.
<laughs>
<laughs>
It looks like our daughter <laughs> because she's bald too. <laughs>
Okay, let's put them together. เห็นไหมถ้าทั้งหมดนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด You think we can stop buying it?
Yeah, I guess so.
<laughs> It's so expensive.
It is pretty, but you probably can get them cheaper online than the Japanese store, right?
I don't know. I I doubt it.
Oh.
<laughs> เอาละค่ะสำหรับวิดีโอพาไปตลาดวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ คราวหน้าถ้าเกิดว่าแม่ได้เข้าไป shopping เองก็น่าจะมีอะไรน่าดูกว่านี้มาให้ดูนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เข้าไปในตลาดนะคะ ต้องขอโทษด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย